สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง SUPER_BIKER_SPARK_135 ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูระบบเบรก นะครับของรถผมเอง ของแบรนด์ Swits นะครับงานไทย จะมารีวิวแล้วก็ ทดสอบให้ดูด้วยนะครับว่ามันใช้งาน ได้จริงหรือไม่นะครับ เมนปั๊ม นี่นะครับ ทีพอต กับ ชุดสายนะครับปลดไว ทั้งหน้าและหลังนะครับนี่ข้างหลังนี่ก็ใช่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยไป นะครับด้านหน้าที่เพื่อนๆได้ชมได้เห็นกันนะครับนี่คือชุด สายและปลด ไวนะครับของ Swits นะครับ ทั้งชุดเลย นะครับปั๊มล่างก็ Swits นะครับเป็น4 pot เดี๋ยวให้เพื่อนได้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ทดสอบให้ดูว่า ปลดไวเนี่ยตรงเนี้ย ปลดแล้วใส่กลับคืนไปเนี่ย เบรกมันจะอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ใช่นะครับ สายนี่ ปึ๊บมาถึงตรงนี้ครับแต่ปั๊มหลังผมเป็นใช้ของ Racing Boy นะ เพราะว่า ไอ้สั่งปักข้างมาแล้วแต่ขาจับยังไม่เสร็จ เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ หน้าหลัง สายความยาวนะครับของผม ด้านหลังนะถ้าเพื่อนๆอยากได้ ทักมาสอบถามผมได้นะที่ Facebook นะครับทรงชัยแสงขาวนะครับนะครับ สายความยาว รวมหมดไรนะครับนี่ จะเป็นหัว45นะครับเข้ากับปั๊มตัวนี้ความยาวรวมจะเป็น17นิ้วนะครับ ส่วนข้างหน้า จะเป็นสาย36นิ้วนะครับความยาว นี่นะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสเลย นี่นะครับ ดูกันสักครู่ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ปลดตัวนี้ แล้วก็ใส่กลับคืนไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้ ปลดไวนะครับว่าวิธีใช้ที่ถูกต้องเขาทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้กันก่อนละกัน ปลดไวตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราปลดเสร็จปุ๊บเนี่ย แยกออกจากกันเนี่ย เราห้ามเนี่ยครับ กำเบรกนะคือวิธีการเขาห้ามกำเบรกคือปลดออกมาปั๊บเนี่ยปลดออกมาเดี๋ยวลองได้ไหมนี่ ปลดยาก ต้องใช้สองมือนะ นี่ปลดออกมา ปั๊บเนี่ยครับเราห้ามกำแล้วก็ใส่กลับคืนไป เราถึงจะกำอย่างนี้ได้นะครับ มา เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันไป เอาละครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ ปลดกันให้ดูนะครับนี่ อันดับแรกแล้วก็ นี่ครับ ดันลงไปก่อนแล้วก็บิดนิดนึง นี่นะครับถอดออกมานะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ข้อดีของมีปลดไวก็คือ เราสามารถ service เนี่ยครับระบบเบรกเนี่ยง่ายได้ง่าย ปั๊บเราก็ถอด ชุดปั๊มออกนะ มันจะปั๊มตัวเนี้ยหรือว่าปั๊ม ตัวอื่นชนิดอื่นเนี่ย เอาออกปั๊บเนี่ย เราจะไม่ห้อยนะครับสายเบรกเราก็จะอย่างนี้ service ได้ง่ายนะครับโดยการเปลี่ยนผ้าเบรกหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่อันนี้ผมปลดให้ดูแล้วนะ น้ำมันไม่ออกนะครับนี่ ไม่มีน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ กลับไปนะครับ นี่ ใส่กลับไปแล้ว แล้วผมจะ พาเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องใหม่ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า นะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะกำเบรกให้ดูนะครับว่าเบรกมันใช้ได้จริงหรือไม่ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอยรถมาอีกก่อน ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับอยู่ เบรก โอเค แข็งนิ่มนวลโอเคเลยนี่ เห็นไหมครับ นี่เบรกอยู่ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับนี่ข้างหลัง แต่ข้างหลังผมไม่ถอดนะมันถอดยาก นี่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ เพื่อนๆได้ดูนี่ ก็น้ำมันก็ ไม่ซึมไม่รั่วนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วครับนี่ สายเบรกนะ ปลดไว้แล้วก็ปั๊มตัวนี้ก็ผมใช้มาน่าจะเกือบปีแล้วนะครับ ทั้งปั๊มแล้วก็สายชุดหน้าหลังเลย ใช้มาน่าจะประมาณ8 ถึง 10 เดือนประมาณนี้ครับอยู่ระหว่าง8 ถึง 10 เดือนไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่ประมาณนี้แหละ ก็คือ มันก็ไม่มีรั่วนะครับไม่มีปัญหา ถ้าพวกสายนะครับสาย ปลดไวนะครับ เขามีประกันเคลมให้นะครับ ถ้ารั่วซึมหรือว่า เป็นเสียเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนให้เลยนะครับ นี่ที่ผมได้มา ประกัน6 เดือน ของ Swits นะครับ ส่วนปั๊ม ไม่แน่ใจว่ามีประกันหรือเปล่าแต่น่าจะมีเหมือนกันนะครับ ปั๊มก็ถ้ามีปัญหาเขาก็ส่งเคลมให้ นะครับเป็นกรณีบางกรณีถ้าดีหน่อยก็ เขาเปลี่ยน เคลมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย นะครับ ส่วน เบรกผมว่าที่ใช้มานะครับผมว่ามันก็โอเคนะครับ ดีกว่าเรา ไปใช้พวกของก๊อปของเทียม ยี่ห้อดังๆนะครับ ผมว่างานเนี่ยงาน Swits เนี่ยเป็นงานไทย นะครับคนไทย ผมว่าคุ้มนะครับกับราคา พวกเนี่ยข้อตรงข้อต่อเนี่ย fitting ปลดไวสายนะครับ ก็โอเค ไม่มีปัญหาเลย นี่ สีก็เข้มเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้เพื่อนได้รู้ นี่ เบรกหลังก็เหมือนกัน ใช้มา เปลี่ยน ก็ไม่มีปัญหา เวลาไล่เบรกนะครับเปลี่ยนเบรกใหม่หรือไล่น้ำมันใหม่เนี่ยมัน สะดวกสบายมากเนี่ยตัวปลดไวเนี่ยช่วยเราได้เยอะเลย นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูมาชมระบบเบรก ของ Spark 135 ของผมนะครับ นี่ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เผื่อใครสนใจก็ add เฟซผมมาได้นะครับ ที่เฟซชื่อทรงชัยแสงขาวนะครับ ทักมาได้ครับสามารถสั่งกับผมก็ได้นะครับหรือว่า จะสั่งที่เพจเป็นเพจ Swits Thailand ก็ได้นะครับ อ๋อลืมอีกอย่างนะครับ สาย พวกสายเนี่ยครับเราสามารถสั่งความยาวได้ สั่งปอกเป็นสี ได้นะครับเปลี่ยนสีได้ มีผมไม่แน่ใจว่ามีกี่สีนะแต่สามารถสั่งสีได้สีหลักๆน่าจะเป็น สีแดงสีน้ำเงิน แล้วก็สีดำประมาณนี้นะที่ผมจำได้เราสามารถสั่งได้นะครับว่าตรงปอกเนี่ยจะเอาเป็นสีแดงน้ำเงินดำ แล้วก็ตรง fitting ไม่แน่ใจว่าเป็น fitting หรือเปล่านะ แต่ตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ เนี่ยครับข้อตรงข้อต่ออะไรเราสามารถ สั่งหรือเป็นเลือกสีได้นะครับนี่ พาเพื่อนมาดูนี่ตรงนี้ผมก็ แต่หัวเลดลืมบอกหัวเลดเราต้องสั่งแยกนะครับ ถ้า มากับสายเนี่ย ข้อไอ้ตรงเนี่ยหัวโจอ่ะเขาเรียกว่าหัวโจเนาะ ตัวเนี้ยผมสั่งแยกนะต้องจ่ายเพิ่มแต่ถ้ามากับชุดสายเนี่ยเขาจะเป็นหัว อารูหรือเปล่านะ กล้องก็ไม่โฟกัสเลยเนี่ย เป็น หัวอารูนะครับหัวโจอารู เขาจะมาให้ทั้ง หน้า ฝั่งนี้หน้าเนาะหน้าและหลังเลย แต่ถ้าเป็นหัวเลสเนี่ยเราต้องสั่งเพิ่มนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ระบบ เบรกนะครับ Swits งานไทย ก็ เพื่อนๆน่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับ โอเค ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยว EP หน้าจะเป็น อะไรคอยติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ